รู้สึกว่าเด็กมสองชอบผิดโจทย์แบบนี้นะ การแยกตัวประกอบพหุนามแบบนี้ก็ก่อนอื่นตัวหน้ากำลังเป็นสองเท่าของตัวกลางหนูแยกปกติได้เลยครับ ก็แจก x กำลังสองแจก x กำลังสองครับ ถ้าตรงนี้เป็น x กำลังสองลบ ห้า x บวกสี่หนูจะแยกเป็น x ลบสี่ x ลบหนึ่งถูกไหม ตรงนี้ก็จะเป็น x กำลังสองลบสี่แล้วก็ x กำลังสองลบหนึ่งแล้วพี่ป๊อปก็จะสังเกตได้ว่าจะชอบมีเด็กมสองหลายๆคนก็คือตอบแค่นี้แล้วจบเลย อันที่จริงไม่ มันไปต่อได้ครับ ก็เมื่อวานก็ยกตัวอย่างในห้องสีเขียว หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็แยกต่อเป็นหน้าลบหลัง หน้าบวกหลังถูกไหมครับ ต่อไปสีเหลือง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็ โอ้ยอันนี้พี่ป๊อปเขียนอะไรเนี่ย x ลบสอง x บวกสองครับ อันนี้ x กำลังสองลบหนึ่งก็ x ลบหนึ่ง x บวกหนึ่งครับ ก็อย่าผิดน้องๆ ผิดแล้วมันเสียคะแนนนะครับ พี่บอกว่ามันผิดแล้วมันเสียคะแนนฟรีๆ ก็อย่าผิดครับ สวัสดีครับ